เปิดอาณาจักรของเวียร์ เรียกได้ว่าเป็นพระเอกขวัญใจใครหลายๆคนเลยจริงๆค่ะ สำหรับหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ ที่ตอนนี้นอกจากจะมีงานการแสดงและพิธีกรแล้ว หนุ่มเวียร์ยังทำกิจการอีกมากมาย ทั้งร้านไก่ทอดเดชา สูตรจากหาดใหญ่ ร้านคูเฮาส์ซึ่งเป็นร้านอาหารอยู่ย่านเกษตรนวมินทร์ ร้านตำแหลและร้านผัดไทยที่รังสิต ร้านไวที่อุดรธานี รวมถึงร้านมอเตอร์ไซค์ไทรอัมที่รังสิต ฟิตเนส ย่านศรีนครินทร์ และธุรกิจนำเข้ารองเท้า ดูดูแล้วมูลค่าธุรกิจอาจนับร้อยล้านเลยก็ว่าได้ เรียกได้ว่ารวยมากจริงๆเลยนะคะเนี่ย นอกจากมากความสามารถอย่างทางการแสดงแล้ว ยังเป็นเถ้าแก่ป้ายแดงอีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นพระเอกสูงยาวขาวดี หน้าตาดีโอ้ยอะไรก็ดีไปหมด ที่ชีวิตตอนนี้ขาขึ้นมากจ้า สำหรับพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศ ที่ตอนนี้แฮปปี้ทั้งเรื่องงานเรื่องความรัก เพราะได้ปลูกต้นรักกับนักแสดงรุ่นน้องต่างช่องอย่างสาวเบลล่ารานีแคมเปนมาได้ถึง แปด ปีแล้ว แถมมีคู่หูตัวน้อยแสนน่ารักอย่างเจ้าสุนัขชื่อเวอีกด้วย สำหรับกิจการของหนุ่มเวียร์ตอนนี้นั้น ก็น่าจับตามองเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นฟิตเนสร้านอาหาร รถมอเตอร์ไซค์เรียกได้ว่าตอนนี้รวยเข้าขั้นระดับไฮโซเลยก็ว่าได้ ไก่ทอดเดชาถือว่าเป็นธุรกิจแรกๆที่หนุ่มเวียร์ร่วมหุ้นกับเพื่อนซี้ บ๊วยเชษฐวุฒิร้านนี้อยู่ไม่ไกลไม่ไกลจากนวมินทร์ เฟสติวัลวอล์ก สำหรับไก่ทอดสูตรต้นตำรับมาจากหาดใหญ่ อาหารที่แนะนำอย่างไก่ทอดหอมเจียว ลาบ ส้มตำ น้ำตก ซุปหางวัว แกงใต้รสจัด นอกจากนี้ทางร้านยังรับจัดงานอีเวนต์อีกด้วย แว่วๆว่าอาจจะมีการขยายสาขาเพิ่มอีกเร็วๆนี้ ซอยเตี๋ยวติมที่ร่วมหุ้นกับบ๊วยและเคนภูมิภูมิ ร้านอาหารแบบใหม่ที่เน้นเสิร์ฟข้าวซอย ก๋วยเตี๋ยวและไอศกรีมเป็นหลัก ตั้งอยู่ที่มิโอภาเกษตรนวมินทร์ ตม เก้าสิบเอ็ด ก่อนจะมีข่าวว่ามีการถอนหุ้นออกเนื่องจากไม่มีเวลาในการบริหาร ร้านคูเฮาส์อีกหนึ่งร้านทำเงินของหนุ่มเวียร์ ที่เปิดอยู่แถวย่านเกษตรนวมินทร์ ร้านอาหารกึ่งผับ ในบรรยากาศเปิดโล่ง พร้อมดนตรีสดให้ความรู้สึกเหมือนนั่งเล่นในสวนหลังบ้าน เพลิดเพลินกับอาหารอร่อยหลากหลายเมนู เคล้าคลอด้วยเสียงดนตรีเบาสบาย หรือนั่งคุยกับกลุ่มเพื่อนที่โซนภายในร้าน ที่ตกแต่งด้วยโซฟาหลากหลายสีสัน เพิ่มอารมณ์ให้สนุกสนาน นั่งสังสรรค์กันแบบไม่มีเบื่อ สำหรับคนที่ชอบความเป็นส่วนตัว ทางร้านก็มีห้องรับรองสำหรับลูกค้าที่มาเป็นกลุ่ม เพื่อความใกล้ชิดและสนุกกันได้อย่างเต็มที่แบบชนิดที่ไม่ต้องเกรงใจใคร ร้านตำแหลและผัดไทยแม่เรนู ร้านนี้หนุ่มเวียร์ร่วมหุ้นและบริหารร่วมกับเนยโชติกา และพี่เอศุภชัย โดยร้านเปิดอยู่ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต บริเวณโซนสวนน้ำพุชั้นจี ฝั่งทางเชื่อมที่จะไปเมเจอร์ ตรงข้ามสตาร์บัค ซึ่งอาหารภายในร้านก็จะเน้นที่อาหารอีสานน่ากิน อย่างสำหรับธุรกิจขายรถมอเตอร์ไซค์นำเข้า ย้อนไปเมื่อ หก ปีที่แล้ว ยี่ห้อนี้โด่งดังเป็นอย่างมากในประเทศอังกฤษ โดยเจ้าตัวนั้นร่วมหุ้นกับเพื่อนในวงการทุ่มงบไปกว่า สามสิบ ล้านเลยทีเดียว ซึ่งหนุ่มเวียร์นั้นเป็นประธานบริหารสาขารังสิต ซึ่งเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั้น เจ้าตัวได้ขยายพื้นที่ใช้เงินไปกว่า สามสิบ ล้านบาทอีกเช่นเคย ซึ่งมีการยกระดับตัวโชว์รูม บนเนื้อที่ประมาณ หนึ่งไร่ครึ่ง เรียกได้ว่า อูฟู่มากๆเลยนะเนี่ยพระเอกคนนี้